สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้จะพามาดูกระบะแคปคันนี้นะเป็น Toyota Mighty X นะครับเป็นกระบะแคปนะ จะมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับเราจะเจอกันทุกวัน 18:30 น.เรามีนัดกันเหมือนเดิมนะ เพื่อไม่ให้พลาด กดไลค์กดติดตามไว้นะจะได้มาพบกันทุกวันนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วย เวลาที่มีรถเข้ามาใหม่แบบนี้จะได้เห็นก่อนใครนะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกระบะราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้เป็น Toyota Mighty X นะครับ สีนี่ สวยอยู่นะ สีจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวแก่นะ Mighty X ข้างหลังเขียนว่า Mighty X พัดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนี้เป็นรถบ้านนะครับคันนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์นะป้ายทะเบียนนะครับบว5737นะครับ5737นะครับ คือช่างบินนี่จะชี้ให้เห็นเลยนะ ครับบว5737จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คันนี้ Toyota Mighty X นะครับ เป็นกระบะแคบนะ เป็นตอนครึ่งนะครับ สีสันก็โอเคอยู่นะครับคันนี้ สีเดิมๆนะภาษี2568นะครับ1พค2568นะครับบว5737บว5737เอกสารพร้อมโอนนะครับนะเอกสารพร้อมโอนเลยนะ สีโอเคเดิมๆอยู่นะครับ มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยครับในเล่มทะเบียนนะก็ คันนี้วันจดทะเบียนนะครับก็วันที่1พฤษภาคมนะ1พฤษภาคม2539เป็นรถปี39นะครับทุกคน สีเขียวสีตรงเล่มนะครับ LN 90นะครับ 2L นะคันนี้นะ ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะเดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในทดลองขับขี่แล้วก็ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับตามสเต็ปของช่างบินรถมือสองอยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็ เดี๋ยว จะดูกันแบบละเอียดเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะเวลาที่มีรถราคาหลักหมื่นแบบนี้เข้ามาจะได้ทันจะได้เห็นก่อนใครเนาะ นี่นะครับ คันนี้สวยนะครับ Aero Liner นะ แจ๋วนะครับคันนี้ เดี๋ยวขอดูใต้ท้องสักหน่อยดีกว่า อันนี้ต้องบอกว่า พวงมาลัย power แอร์เย็นด้วยนะ แอร์เย็นด้วยนะครับยางดีด้วยนะ ยางโอเคอยู่นะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ นี่นะ แต่จะมีร่องรอยหน่อยนะข้างหลังนะครับเป็นจุดเดียว แน่นๆเลย อันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับ มียางอะไหล่ด้วย โอ้ มาขอดู ภายในสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวลองดู ข้างบนก็โอเค ภายในนะครับ กระจกมือหมุนนะ กระจกมือหมุนนะครับ ใช้งานได้ มีเทปด้วยนะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้ แต่กุญแจมันนี่แอร์เย็นเลย แอร์เย็นเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับเทปคัสเซ็ตก็ ยังใช้งานได้อยู่นะเทปนะครับ แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยดีกว่า ติดแล้วครับ สตาร์ทง่าย ไมล์อยู่ที่ 672,848 นะครับ แอร์เย็นพวงมาลัย power เบรกมือใช้งานได้นะครับเบรกมือใช้งานได้ด้วย มีที่วางแก้วด้วยนะ มีที่วางแก้วด้วยรุ่นนี้ โอเค ไป เดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่านะครับทำคอนโซลต่างๆ ไป เดี๋ยวผมไป เก็บเล่มทะเบียนนิดนึงอยู่ข้างหน้ารถ ไม่ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับ อันนี้ พวงมาลัย power นะคันนี้ มีแอร์ด้วยนะแอร์เย็นเฉียบเลยแอร์ใช้งานได้ครับแอร์เย็นนะครับคันนี้ เบรกดีครับเบรกใช้ได้ เบรกทำมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเบรกอยู่ไม่มีปัญหาแล้วครับตอนนี้ แอร์เย็นเลยครับแอร์ต้องบอกว่าแอร์เย็นมากนะตอนนี้ เบรกนี่สนิทแล้วครับตอนนี้ พวงมาลัย power นะครับว่า เบาๆแล้วตอนนี้ นิ่มๆ ไป เดี๋ยวไปจอดดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับ ไป คันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 65,000 บาทนะ 65,000 บาทนะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถโทรมาต่อรองราคาได้นะเบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปลองอ่านคอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ